เรื่องเล่าประสบการณ์สยอง อาถรรพ์ป่ามรณะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่า ที่ปู่ได้เล่าให้ผมฟังตอนเด็กๆ สมัยที่ปู่ยังเป็นวัยรุ่น ตอนนั้น ปู่อาศัยอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางป่าลึก อาชีพหลักของคนในหมู่บ้านนี้ คือล่าสัตว์ และหาของป่าไปขาย สมัยนั้น มีแต่ป่าทึบ แต่ก็อุดมสมบูรณ์ ตอนนั้น ปู่เพิ่งจะหัดล่าสัตว์ใหม่ๆ ยังคงต้องคอยตามพวกพรานเก่งๆ เพื่อสะสมประสบการณ์ และเรียนรู้อยู่เรื่อยๆ เรื่องของคาถาอาคม ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ปู่ต้องฝึกฝนก่อนที่จะเข้าป่า เพราะในป่า มีอันตรายอยู่มากมาย ทั้งสัตว์ป่า และภูตผีวิญญาณ หากใครไม่มีวิชาอาคมติดตัว ก็ยากที่จะเอาตัวรอดออกมาจากป่าลึกได้ ปู่เล่าไปอีกว่า ทุกๆครั้งที่เข้าไปล่าสัตว์ในป่า จะต้องเตรียมตัวให้พร้อม ห้ามประมาทเป็นอันขาด เพราะเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า จะเจอกับอันตรายใดบ้างในป่า ครั้งหนึ่ง มีชาวบ้านที่ไปหาของป่า ได้หายไป2 คน จน3 วันก็ยังไม่กลับมา พวกนายพรานในหมู่บ้าน จึงอาสาออกไปตามหา รวมทั้งปู่ของผม ก็ติดตามไปด้วย มีพรานอยู่คนหนึ่ง ชื่อพรานสิงห์ พรานสิงห์ เป็นพรานที่แกะรอยเก่งมาก ทำหน้าที่นำคนอื่นไปในป่า ซึ่งนายสิงห์ก็ได้บอกกับเพื่อนพรานว่า ร่องรอยที่พบมันแปลกๆ เพราะคนที่หายไปมี2 คน แต่รอยที่พบ เหมือนมีมากกว่า2 คน พรานสิงห์ จึงให้เพื่อนพรานทุกคน ระวังตัวเอาไว้ อย่าได้ประมาท กลุ่มนายพรานแกะรอยมาแนวป่ามีธารน้ำ จึงหยุดพักหุงหาอาหารกินกัน ปู่ผมก็ทำหน้าที่หุงหาอาหารให้กับกลุ่มนายพราน พรานสิงห์ก็พูดขึ้นว่า น่าแปลกนะ ยิ่งเดินตามเข้ามา รอยก็ยิ่งจางลง มองยากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนโดนลบรอยออกไปเลย พรานเขียวจึงพูดเสริมมาว่า ถ้าเป็นอย่างที่พรานสิงห์พูดแล้วก็ แสดงว่าชาวบ้าน2 คนนั้น ต้องถูกลักพาตัวละสิ แบบนี้ชักเริ่มไม่ดีแล้วนะ พรานดำจึงบอกใจเย็นๆก่อน ยังไงเราก็ต้องตามไป เท่าที่จะตามได้ บางทีสองคนนั้นอาจจะแค่หลงป่าเฉยๆก็ได้ พวกเรารีบกิน แล้วรีบเดินทางต่อกันเถอะ ก่อนที่ฟ้าจะมืดค่ำ จากนั้นกลุ่มนายพรานก็เดินทางกันต่อ ระหว่างที่เดินตามทาง พรานสิงห์กับพรานดำก็ได้ยื่นตะกรุดให้กับปู่ผมอันหนึ่ง แล้วให้ปู่ผมเอามาห้อยไว้ที่คอ ปู่ผมก็รีบรับมาด้วยความยินดี เพราะอยากได้ของดีอยู่แล้ว ยิ่งเป็นตะกรุดนายพราน ยิ่งเข้มขลัง สามารถป้องกันพยันตรายต่างๆได้ กลุ่มนายพรานเดินมาไกลพอสมควร ก็พบร่องรอยใหม่ คือย่ามที่ชาวบ้านสะพายมาตอนมาหาของป่า ซึ่งพรานสิงห์จำได้ว่า เป็นย่ามของชาวบ้านสองคนที่หายไปแน่นอน นี่แสดงว่าเรามากันถูกทางแล้วสิ พรานมั่นพูด ทุกคนก็มองหน้ากัน แล้วสำรวจรอบๆว่า มีสิ่งของอื่นตกอยู่หรือเปล่า แต่ก็ไม่พบสิ่งของนอกเหนือจากย่ามใบนี้ กลุ่มนายพรานพยายามแกะรอยมาถึงแนวป่าใหญ่ ก็ต้องหยุด เพราะว่าร่องรอยหายไปหมด และป่าใหญ่ข้างหน้า ปกติจะรู้กันดีว่า ไม่เคยมีใครเข้าไป แล้วออกมาได้เลย เพราะเป็นป่าอาถรรพ์แต่ก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่า เพราะตั้งแต่จำความได้ ปู่ผมก็ไม่เคยได้ข่าวว่า มีใครเข้าไปในป่านี้ กลุ่มนายพรานได้ปรึกษากันว่าจะเอายังไงกันต่อ พอฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว ถ้าไปต่อคงจะอันตราย จึงตัดสินใจถอยกลับไปบนเนิน แล้วตั้งค่ายก่อกองไฟพักแรมกัน ปู่ของผมก็เก็บฟืนหุงหาอาหารตามหน้าที่ของตัวเอง พอตกกลางคืน พรานสิงห์ก็พูดย้ำกับปู่ผมว่า ในป่าเวลากลางคืนจะมืดและเงียบทำให้เราหูแว่วได้ง่ายๆ ถ้าได้ยินหรือเห็นอะไรแปลกๆ ก็อย่าตกใจ ให้ตั้งสติดีๆ จากนั้นเหล่านายพรานก็พากันเอนกายพักผ่อน ปู่ของผมอาสาเฝ้ากองไฟเป็นระยะแรก ปู่เล่าว่า ขณะที่ทุกคนหลับกันหมด ทุกอย่างเงียบสนิท จู่ๆก็มีเสียงเหมือนคนมานั่งคุยกัน ดังมาจากทางแนวป่าใหญ่ฝั่งตรงข้ามทำให้ปู่ต้องยืนชะโงกหน้า สาดไฟส่องเข้าไปดูในป่า แต่ก็ไม่เห็นอะไร ปู่จึงเดินลงจากเนินที่พักเข้าไปใกล้ๆที่แนวชายป่าตามเสียงที่ได้ยินไป ยิ่งเดินเข้ามาใกล้ เสียงคนคุยกันก็ดังขึ้นเรื่อยๆจนปู่ผมคิดว่าต้องเป็นเสียงของชาวบ้านสองคนที่กำลังตามหาอยู่แน่ๆขณะที่กำลังส่องไฟเดินย่องตามเสียงไป ก็มีรูปร่างเป็นคนเงาดำๆวิ่งตัดหน้าไป จนปู่ผมตกใจล้มหงายหลังแล้วรีบหยิบไฟฉายมาแกว่งหาเจ้าของเงาทันที แต่ก็ไม่ได้พบอะไร ตอนนี้เสียงคนคุยกันได้เงียบลงไปแล้ว ปู่ผมหันมองไปรอบๆมืดไปหมด ไม่แน่ใจว่าเดินเข้ามาลึกแค่ไหน ปู่ผมเริ่มเสียใจเพราะไม่แน่ใจว่าจะหาหนทางกลับไปอีกได้ไหม เพราะมันมืดมาก มองไปทางไหนก็เหมือนกันไปหมดจำทางที่เดินเข้ามาไม่ได้ ปู่ผมจึงเอามือมากุมตะกรุดที่ห้อยคอแล้วอธิษฐานขอให้หาทางออกไปจากตรงนี้ให้ได้ พออธิษฐานเสร็จ ปู่ก็เห็นแสงไฟฉายส่องไปมาตั้งแต่ไกลๆจึงรู้ทันทีว่าต้องเป็นพวกนายพรานกำลังตามหาปู่แน่ๆปู่จึงรีบวิ่งกลับเข้ามาหาแสง แต่พอวิ่งไปใกล้ๆจนพ้นชายป่าแสงไฟนั้นกลับหายไปเห็นเพียงแสงจากกองไฟบนเนินที่นายพรานนอนกันอยู่เท่านั้น ปู่จึงรีบวิ่งกลับไปที่เนินทันทีเจอพรานดำนั่งอยู่แล้วถามว่าไปไหนมามันอันตรายนะกำลังจะเรียกนายพรานคนอื่นๆให้มาช่วยกันตามหาพอดี ปู่จึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพรานดำฟัง พอรุ่งเช้ากลุ่มนายพรานจึงได้ตัดสินใจเข้าไปในแนวป่าที่ปู่เดินเข้าไปเมื่อคืนและหวังว่าจะได้พบอะไรบ้าง เดินไปได้ไม่ไกลนักก็พบกับศพของชาวบ้านศพหนึ่งนอนอยู่ริมต้นไม้บนร่างกายมีบาดแผลเหมือนถูกงูกัด จึงได้แกะรอยต่อไปเพื่อตามหาอีกคนให้พบจนมาพบชาวบ้านอีกคนนอนหมดสติอยู่ริมแม่น้ำกลุ่มนายพรานจึงช่วยกันปฐมพยาบาลและสอบปากคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ชาวบ้านได้เล่าว่าระหว่างที่กำลังเก็บของป่ากันอยู่นั้นก็มีคนเดินมาชวนบอกว่าถ้าเข้าไปอีกหน่อยจะมีของป่าหายากราคาดีอยู่มากพวกเราจึงเดินตามไป พอมาถึงป่าแห่งนี้ พอมาถึงเนินด้านบน เพื่อนที่ตายถูกงูพิษกัด คนที่ชวนมาจึงบอกให้แบกลงไปที่ป่า อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวจะเรียกคนมาช่วย แต่พอเข้ามาในป่า คนคนนั้นก็หายไป ไม่กลับมาอีกเลย ปล่อยให้เพื่อนของผมขาดใจตาย ส่วนตัวผมก็เดินลงมาเรื่อยๆ จนมาสลบที่ริมน้ำลำธารนี้ หลังจากที่กลุ่มนายพรานได้ยินดังนั้น ก็พาชาวบ้านกลับไปยังหมู่บ้าน และกลับไปทำพิธีเรียกขวัญกลับมา และคงเป็นชาวบ้านสองคนนี้ ไปลบหลู่อะไรเข้า จึงโดนผีป่าเล่นงาน จนถึงขั้นเอาชีวิต และนี่ก็เป็นเรื่องราวอาถรรพ์ในป่า ที่ปู่ผมได้ประสบกับตนเอง และมาเล่าต่อให้ลูกหลานได้ฟัง เรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ